สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาทบทวนเนื้อหาในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องหนูดูแลของใช้กันที่นักเรียนได้เคยเรียนไปแล้วใน 2 คลิปแรกนะคะ ยังจำกันได้อยู่ไหมคะว่าเราควรดูแลของใช้อย่างไรบ้าง ก่อนอื่นมาดูความหมายของของใช้ก่อนนะคะ ของใช้ก็คือสิ่งของต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเอง ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกันก็คือ ของใช้ส่วนตัว และของใช้ส่วนรวมนะคะ ทีนี้นักเรียนยังพอจำกันได้อยู่ไหมคะว่าเรามีหลักการดูแลของใช้อย่างไรบ้าง ข้อแรกนะคะ เราก็ต้องสำรวจของใช้และแยกประเภทของใช้ก่อนใช่ไหมคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือทำความสะอาดตามวิธีที่เหมาะสม และสุดท้าย เราก็จัดเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนั่นเองนะคะ มาถึงการดูแลและจัดเก็บอุปกรณ์การเรียนของเรา มีด้วยกัน 2 ขั้นตอนก็คือแยกประเภทอุปกรณ์การเรียน แล้วก็จัดเก็บอุปกรณ์การเรียนนั่นเอง โดยการจัดเก็บอุปกรณ์การเรียนก็คือแบ่งเป็น 2 ประเภทนะคะ จัดเก็บโต๊ะเขียนหนังสือ เราก็จะต้องเรียงหนังสือก่อน แล้วค่อยเก็บเครื่องเขียนไว้ในภาชนะให้เรียบร้อย อันนี้ก็คือขั้นตอนการจัดเก็บโต๊ะหนังสือนะคะ ในส่วนที่ 2 ก็คือการจัดเก็บไว้ในกระเป๋านักเรียน สิ่งแรกเราก็จะต้องจัดหนังสือตามตารางเรียน เรียงหนังสือหรือสมุดให้เรียบร้อย ใส่เครื่องเขียนในกระเป๋าดินสอ ใส่ดินสอสีในกล่องสีให้เรียบร้อยก่อนจะนำใส่กระเป๋านะคะ การดูแลกระเป๋าและรองเท้านักเรียน วัสดุของกระเป๋าและรองเท้านักเรียนแบ่งออกเป็น 2 ประเภทก็คือหนังและผ้านั่นเองนะคะ คุณสมบัติก็จะแตกต่างกันออกไป การดูแลกระเป๋านักเรียนที่ทำจากหนังมีขั้นตอนอย่างไรบ้างมาดูกันนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเอาของออกจากกระเป๋าก่อน ขั้นตอนที่ 2 ก็คือเคาะฝุ่นออกจากกระเป๋า ขั้นตอนที่ 3 เช็ดกระเป๋าด้วยผ้าชุบน้ำบิดหมาดและผ้าแห้งนะคะ ขั้นตอนที่ 4 ก็คือทายาเคลือบเงาที่กระเป๋า ขั้นตอนที่ 5 ผึ่งกระเป๋าให้แห้ง และสุดท้าย ขั้นตอนที่ 6 นักเรียนก็จะต้องนำกระเป๋าเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย ในส่วนของการดูแลกระเป๋านักเรียนที่ทำจากผ้านะคะ ขั้นตอนแรกเราก็นำของออกจากกระเป๋าเช่นกัน ในส่วนของขั้นตอนที่ 2 ก็เคาะฝุ่นออกจากกระเป๋า ขั้นตอนที่ 3 แช่กระเป๋าในน้ำสะอาดนะคะ ขั้นตอนที่ 4 แช่กระเป๋าในน้ำผสมผงซักฟอก แล้วก็ใช้แปรงซักผ้าขัดได้เลยนะคะ ขั้นตอนที่ 5 ก็คือล้างให้สะอาดและนำไปผึ่งตากแดดให้แห้ง แล้วก็สุดท้ายนำใส่เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ การดูแลรองเท้าหนังทำอย่างไรกันบ้างคะ นักเรียนจำได้ไหมคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือปัดฝุ่นออกจากรองเท้า ขั้นตอนที่ 2 ผึ่งลมให้แห้งก่อนนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ขัดรองเท้าด้วยแปรงและยาขัดรองเท้า แล้ววางไว้สักครู่ จากนั้นก็ขัดรองเท้าให้ขึ้นเงาด้วยผ้าแห้ง และนำเก็บเข้าที่ค่ะ ในส่วนของการดูแลรองเท้าผ้าใบ ขั้นตอนที่ 1 นักเรียนจะต้องเคาะฝุ่นและแกะเชือกออกก่อนนะคะ ขั้นตอนที่ 2 แช่รองเท้าในน้ำสะอาด ในส่วนขั้นตอนที่ 3 แช่รองเท้าในน้ำผสมผงซักฟอก แล้วก็ใช้แปรงซักผ้าขัดได้เลย ขั้นตอนที่ 4 ล้างรองเท้าให้สะอาด ขั้นตอนที่ 5 ตากรองเท้าให้แห้ง และสุดท้ายก็นำเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยเช่นกันนะคะ ต่อไปมาดูกันที่ลักษณะของของใช้ที่ได้รับการดูแลนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง สิ่งของนั้นก็จะมีสภาพที่ดีเสมอ มีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะคะ น่าหยิบมาใช้ สะอาด และที่สำคัญก็ไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคนั่นเองนะคะ ส่วนประโยชน์ของการดูแลของใช้ สิ่งแรกเลยก็คือเป็นการฝึกทักษะในการทำงาน 2. ประหยัดค่าใช้จ่าย 3. คือการใช้อุปกรณ์ในการดูแลของใช้ได้ถูกต้อง และสุดท้ายเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นั่นเองค่ะ นักเรียนลองมาแยกประเภทของสิ่งของว่าสิ่งใดเป็นของใช้ส่วนตัว และสิ่งใดเป็นของใช้ส่วนรวมในแบบฝึกหัดทบทวนบทเรียนกันดูนะคะ แล้วพบกับคุณครูได้ใหม่ในหน่วยการเรียนรู้ถัดไป สวัสดีค่ะ